สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่อง Welly's Club นะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาเล่น mini world อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนสามารถมาเล่น map เราได้นะ อันนี้ให้เรามีโหลด map คนอื่นมาเล่นด้วยกิ๊กกิ๊นี่นะคะมี map ใครต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเล่น map ของเรากันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ map ของเรานะคะ ทุกคนสามารถมาเล่นได้นะคะ ก็ UID ตามนี้เลยนะคะ 162462637 นะคะ ก็สามารถ ไปโหลดเกมที่หนูสร้างได้นะ มีเยอะมากเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็น Survival มากกว่า Creation นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมเวลาแบบเราถ่ายคลิปแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยเปิด map ให้คนมาเล่น แต่วันไหนที่เราแบบเปิด map ว่าง เปิดก็เปิด map มาให้คนเล่น อุ้ยช่วงคือมันผ่านคริสต์มาสมาแล้วเรางงมากผ่านคริสต์มาสมาแล้วแล้วมันยังมามีแบบ เห็นไหม มันยังมีนี่อีกอะ อันนี้นะคะ เรากำลังทำทางเดินอยู่ เนี่ยมันยังมีต้นคริสต์มาสได้อยู่อะ อันนี้นะคะดาบมาจากไหนซื้อมาจากพ่อค้านะคะ เราใครสงสัย นะ คือช่วงนี้ตอนแรกอะเราเล่นไม่ค่อยเก่งสร้างไฟไม่ค่อยเยอะตอนนี้มี64 64ไฟเยอะมากตอนแรกคือเราไปขุดเหมืองใช่ไหมแล้วเราตกไปขุดเหมืองได้ทอง แร่ทองมาเยอะมาก ขอบอก อุปกรณ์เนี่ยแล้วก็มีทอง15แท่งตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเตาทองโอ้ยอันนี้คือต้นคริสต์มาสเราตัดมาพอดีมันเยอะเกินแล้วก็ตัดมาตกแต่ง แล้วเวลาขึ้นตรงนี้ถามใช่ไหมคะว่าขึ้นยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> นี่นะคะเผื่อใครสำหรับอันนี้ก็เป็นโต๊ะทองเหมือนกันเนาะเผื่อใครสำหรับเข้ามาเล่นหน่อยนะคะ ยังไม่รู้ว่าเนี่ยกระจกมันทำยังไงนะคะ กระจกอะทุบด้วยมือเปล่าได้ แล้วก็กระจกนะคะ ถ้าเรามีทรายแล้วเอาไปเผาแล้วคือเราต้องเอาทรายอะที่มันเป็นก้อนๆเป็นบล็อกหนึ่งอะบล็อกหนึ่งเท่ากับได้1บล็อกนะคะ ถ้าใช้ตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดใช้ตัวนี้มันจะได้2อัน นะ ก็ เรานะคะนี่อันนี้คือเราทำมาจากทองเนาะ คือเราตกไปทองแล้วเราก็มาสร้างเกาะอยู่ตรงนี้เลย นี่คือที่มาของบ้านนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมาจากคุณซานตาคลอสนะคะ นี่อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย Jingle Bell ด้านบนเนี่ย <laughs> เราสร้างมาจากพกครอนะคะ เรานะคะก็จะต่อทาง ไปสวนของเราเลย คือบอกว่าสวนเนี่ยเพิ่งสร้างกำลังสร้างอยู่เลยคือ เนี่ยปลูกต้นโต2ต้นแล้วเนี่ย นี่ค่ะนี้เลย เดี๋ยวเราจะสร้างชั้นแบบนี้เนาะเราเนี่ยเราก็กำลังต่อเติมอยู่เนาะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะพามาดูสวนภายในคลิปหน้าเนาะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราจะไปขุดเหมืองกัน เย้เราจะไปขุดเหมืองกันนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนิดนึงเนาะ ในบ้านเรามีเหมืองด้วยทุกคน เขาบอกทำไมมีเหมืองได้คือก็อย่างที่มาของบ้านนี้เนาะ คือเราอะ นี้หมาของเราเอง เอ้าใครทุบประตูอะ ใครทุบประตูออกตอนแรกมันมีประตูนะทุกคน ทุกคนต้องเชื่อแล้วตอนแรกมันมีประตู นี่ค่ะเหมืองของเราคือเราอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่รู้จะไปไหน ตอนแรกเราขึ้นไปเกิดตรงนี้อ่ะแต่ทีเนี้ยเอ้ยเปลี่ยนใจ แต่เขาบอกว่าในถ้ำอ่ะ กลางวันอ่ะอาจจะมี monster ได้นะคะ นี่แร่ถ่านเขาบอกเยอะจัดประหลัดโป่ง มาขุดกันดีกว่า เฮ้ทุกคนเราลืมเอาที่ขุดมาจะมาขุดเหมืองแต่ลืมเอาที่ขุดมา ดีมากทุกคน อันนี้อะไรเป็น spray paint นะคะ เรานะคะลืมเอาที่ขุดมาขาดอะไรขาดท่อนไม้ได้ ได้ยังได้ยัง ขออภัยนะคะพอดีโทรศัพท์แหลกนิดหน่อย ฮัลโหล ทุกคน ใครที่เข้ามาเล่น mini World ใหม่ๆก็ สามารถกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะมีอัปเดต mini World ทุกอาทิตย์เลย นี่ ก็ ใครเป็นมือใหม่เล่น mini World อะค่ะ ก็กดติดตามนะ จะได้รู้ว่ามันทำยังไงอะไรยังไง mini World ครับยังไงกดตรงไหนนะคะ ถ่านเยอะมากเขาบอกถ่านเจอทีมันจะเป็นแบบ เป็นอะไรอะพูดไม่ถูกอะอะไรอะ <laughs> ถ่านมันจะมีแบบเป็นกลุ่มเยอะๆเลยอะมันได้เยอะมาก เจอถ่านทีเขาบอก อุ๊บซีติดอะไรเนี่ย เอ้ย อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบ ให้เราทำนะคะ ให้เราทำ quest เนาะมันก็มี quest เจอถ่านอีกแล้ว ที่จริงอันนี้คือเราแปะไฟหมดแล้วนะบอกก่อน แต่แค่ เข้าใจไหมคำว่าขี้เกียจทุกคน เราขี้เกียจแบบ ขี้เกียจขุดถ่านเนาะ แล้วก็แปะไฟไว้งั้นก่อน เฮ้ยคราวนี้เจอถ่านเยอะมากคุณ ถ่านเยอะมากเฮ้ยมีพ่อค้ามาเปิด เอ้ยมาเกิดด้วย เสียดายอันนี้ต้องใช้2ดาว พ่อค้าทุกคนดูนะคะสังเกตดีๆว่าดูหน้าเด็กมาก แต่พอคลิกเข้าไปดูตรงนี้สิ เดี๋ยวลากอันนี้มาก่อนเนี่ยดูตรงนี้ เข้าใจไหมว่าหน้าแบบแก่แก่นิดนึงนิดนึงแต่พอมาดูตรงนี้หน้าเด็กเวอร์ น่ารักเดี๋ยวพ่อค้าหนูมาใหม่นะ คือเราสามารถดันพ่อค้าได้ไงบอกไว้ก่อน แก นิสัยไม่ดีอย่าไปแกล้งพ่อค้าเขานะทุกคน เดี๋ยวอันนี้เป็น3ทางแยกเราจะไปทางไหนดีลงเราตรงไปด้านหน้าดีกว่า หาทางกลับไม่ได้ก็ตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ ขุดเหมืองขุดเหมืองขุดเหมืองเขาบอกเราเคยขุดเหมือง ได้ diamond ด้วยปะ ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูในกล่องเก็บของกันดีกว่า คือเราทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะคะนี่ถ้ามีไฟแปะเป็นท่อนๆๆแบบนี้คือใกล้เจอทางกลับแล้วนี่ ทางกลับของเรา อันนี้คือหมาหนูอิงสวัสดีครับ อันนี้เป็นคอกหมาแต่หมากระโดดออกมานะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูกันว่าเราเคยมี diamond หรือเปล่า diamond เคยไหมอ่ะจำไม่ได้ตอนนั้นคือเรารวยมากแล้วอยู่ๆมันทองก็หมดใช้เลยพื้นทองนะคะ สรุปเราไม่มีนะคะ เสียดายไม่มีหรอถามจริง โอเคไม่มีไม่เป็นไรคลิปนี้นะคะเราจะมาขุดเหมืองกัน คุณติงหน่อยใครดูพี่แจ็คโก้บ้างเขาบอกพี่แจ็คโก้เขาเรียกหมาตัวนี้ว่าคุณติงนองหน่อย เดี๋ยวหลบไปดิเกะกะจังเลยไหนเกะกะนะ อีนี่นี่เดี๋ยว เราปล่อยให้มันวิ่งทั่วบ้านก็ได้ ไปเลยทั่วบ้านแต่ฉันกลัว นายเข้าเหมืองละสิแล้วนายจะหาอ๋อเผื่อใครยังไม่รู้นะคะตรงนี้เป็น ห้องอะไรเป็นห้องเห็กเราเองนะ เป็นห้องเห็ก ฝากทองไว้ก่อน ถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะแบบไม่คุ้ม บอกไว้ก่อนจะไม่คุ้มไอ้ธนูนี่เราก็ซื้อมาจากพ่อค้าเหมือนกันนะคะขอบอกอันเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ย เนี่ย ที่มันคล้ายๆที่กระรอกมันกินน่ะ อันนั้นนั่นแหละสามารถใช้เลี้ยงนกได้นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ผิดทาง อันนี้มันจะทะลุไปห้องเห็ดได้นะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาฟังนี่มั่งดีกว่า เราไม่เคยได้เดมอนนะ ใครเป็นมั่งอยู่ๆแบบเราหาของที่เราไม่อยากได้โดยบังเอิญนะ ใครเคยเป็นบ้างครับ บอกหน่อย ช่วยตอบหน่อยได้ไหม โอ้ ทุกคน คือคลิปนี้นะคะเราก็หาฐานได้เนาะ เดี๋ยวขอ speed เพิ่มเนาะ speed เพิ่มหน่อยเพื่อ เรานะคะก็ จะได้ประหยัด save เวลาด้วยแล้วเรานะคะเจอ ของเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ทุกคนตอนนี้ เรานะคะเจอ monster นะคะ monster ตัวนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะถือขวานทุกคนดูมือถือขวานน่ะ เราได้แค่น้อยอย่างเดียวเราไม่ได้ขวานอีกโหทุกคนเสียดาย ใช้ดาบค่ะดาบที่ซื้อมา จากพ่อค่ะ ช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกาทุกคนเป็นไหมเวลาแบบถ้ามันมีแบบ อะไรอะ ถ้ามันมีแบบ ให้ไปหลายทิศแต่แล้วก็เดินเดินไปเดินมาอยู่ลงเฉยเลยตอนนี้นะคะเราก็เจอทานอีกแล้ว ขุดขุดขุด คลิปนี้คือบอกไม่ได้อะไรเลยได้แต่ถ่านนะทุกคน ช่วยตอบหน่อยได้ไหม ช่วยตอบหน่อยได้ไหมทุกคนตอบหน่อยสิทำไมเราได้แต่ถ่าน ทำไมอะทุกคนทำไมเราได้แต่ถ่าน คลิปนี้ก็เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้เรามาขุดเหมืองก็เจอแต่ถ่านเนาะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย